สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย ตอนนี้ผมอยู่กับลุง ลุงชื่อ
ถวันน้อยนาดี
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนายาง
ตำบล
ตำบลบ้านบาก
อำเภอ
ดอนตาล
จังหวั
มุกดาหารครับ
ดมุกดาหาร ยางนี้ปลูกมา 28 ปีแล้ว 28 ปีแล้ว กอดที่ลุงกอดสิ กอดที่ต้นบักใหญ่เลย โอ้ยนะดูยางครับนะ นู่นนู่น ได้สอยมีดขึ้นไปกรีดแล้วนี่นู่นได้สอยมีดขึ้นไปตัดซ้ายกับออก ตัดขวากับออก แม่นบ่ลุง
ครับ
กำลังจะตัดต้นขายใช่ไหม
ครับ
กำลังต่อไปลุงไม่ต้องตัดต้นขายเด้อ ผมจะบอกวิธีครับ อย่าครับ อันนี้ ยิ่งใหญ่ยิ่งออกลุง เอาต้นละ2 กิโลเลยนี่ ลุงฟังผมพูดแล้วเมื่อวานนี้แม่นบ่เห็นแนวทางแล้ว
ครับ ครับ
เอาต้น2 กิโลนี่พอต้นนี้เป็นเอาลุงเดินไปอีก ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็โอ้โห ตัดซ้ายตัดขวาไม่ออกโน่นตัดไปบนท้องฟ้านู่น <laughs> ต่อไปนี้มีวิธีแก้แล้วลุงเป็นไปหมดครับ เป็นทั้งสวนเลย เป็นทั้งสวน ลุงจะโค่นทิ้งอยู่แล้วแม่นบ่ลุง
ครับ
โอ้ย ลุงลองหยิบอันนี้ออกมาดินี่หยิบถ้วยยางมาดิหยิบออกมาดิ โอ้ <laughs> มันได้เท่าถ้วยกาแฟนี่เนาะลุงเนาะ
ครับ
โอ้ วันนี้ลุงจะได้บุญเนอะ ทำไมลุงจะได้บุญเพราะสวนลุงนี่แหละจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเขา เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกครับ สวัสดีครับ